สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้มีคลิปมาฝากนะคะ เป็นคลิปสั้นๆ ตัวนี้จะเป็นการสานลายเกลียวนะคะ ตัวนี้ไว้สำหรับตกแต่งก่อนจะขึ้นลายนะคะ หรือว่าเราจะใส่ขอบด้านล่างก่อนจะ อ่า ก่อนที่จะเก็บเชือกตรงตัวตะกร้าก็ได้นะคะ หรือว่าจะ อ่า หรือว่าจะใช้ตกแต่งนะคะ ขอบด้านบนก่อนขึ้นลายนะคะ ได้หมดเลย ตัวนี้ง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับลายนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเชือกเบอร์สี่นะคะ เป็นมัดปูเฉยๆนะคะ ก็คือตัวนี้เราจะเริ่มจากการมัดปูเนี่ย เริ่มจากฝั่งขวานะคะ และใช้ฝั่งซ้ายพาดไปนะคะ ปกติแล้วรอบที่สองเราก็จะต้องใช้ฝั่งซ้ายนะคะในการพาด แต่ตัวนี้สำหรับลายเกลียวนะคะ ตัวนี้เราจะเริ่มฝั่งขวาอย่างเดียวเลยนะคะ เราจะเริ่มฝั่งขวาตลอดนะคะ ก็คือตัวนี้ความยาวของตัวเกลียวเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับเรานะคะ ว่าเราจะใช้ยาวแค่ไหนนะคะ ก็ตัวนี้เราจะพันขวาอย่างเดียวเลยนะคะ เราจะเริ่มมัดขวาอย่างเดียวเลย สำหรับลายนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นจะเรียกว่าการมัดเกลียวนะคะ หรือว่าสานลายเกลียวนะคะ ก็ตัวนี้อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดติดตามทางช่องให้ด้วยนะคะ ของเราจะเป็น ByVeerawan Channel นะคะ ก็กดถูกใจนะคะ กดถูกใจ กดแชร์นะคะ กดติดตาม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเราลงคลิปใหม่ๆนะคะ มันจะได้แจ้งเตือนนะคะ มันจะได้เด้งไปที่โทรศัพท์ของท่านเลยนะคะ แต่สำหรับท่านไหนที่อยากเรียนออนไลน์นะคะ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะคะ เพิ่มเพื่อนเข้ามา เพิ่มเพื่อนเข้ามาที่ไลน์ได้เลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ของเรา ไอ ดี ไลน์ก็จะเป็น ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดสองสี่ นะคะ ยังไงก็แอดไลน์เข้ามาก่อนนะคะ หรือว่าจะสอบถามเรื่องลายตะกร้าก็ได้เลยนะคะ ก็ยังไงก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ อ่า ตัวนี้เป็นลายเกลียว ตัวนี้พอเรามัดฝั่งเริ่มฝั่งขวาไปเรื่อยๆนะคะ มันจะบิดเกลียวไปเองนะคะ มันจะบิดเกลียวลงไปเองเลย ตอนนี้เดี๋ยวลองทำให้ดูอีกตัวหนึ่งนะคะ สำหรับลายนี้ง่ายๆค่ะ ง่ายมากเลย ก็แค่มัดปูเฉยๆนะคะ แค่มัดปูอย่างเดียว ตัวนี้ไว้สำหรับ แต่งก่อนขึ้นลายนะคะ ก่อนขึ้นลายตัวตะกร้านะคะ หรือว่าจะใช้ แต่ง ก่อนที่เราจะมัด เก็บนะคะ มัดเก็บตรงก้นตะกร้านะคะ ก็คือตัวนี้มันก็จะเริ่มขวาตลอดนะคะ ตัวนี้พอเราพอฝั่งซ้ายสอดเข้าไป มัดให้แน่น จากนั้นก็ขวาเริ่มอีกนะคะ ตัวนี้จะเป็นขวาเริ่มตลอดเลยสำหรับลายนี้บิดเกลียวนะคะ ตัวนี้เป็นลายบิดเกลียว ตัวนี้อย่าลืมนะคะ ตัวนี้ช่องของเรา ByVeerawan Channel นะคะ สำหรับช่องของเรามันก็จะมีลงไว้หลายๆคลิปนะคะ ท่านไหนที่ ตามไม่ทันหรือยังไงเนี่ยก็กดติดตามไว้นะคะ แล้วก็เข้าไปดูในช่องของเราได้เลย ตัวนี้ลงคลิปไว้ให้แล้วนะคะ มีตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ ตั้งแต่เริ่มพันโครงเลยนะคะ ก็คลิปแรกๆเนี่ยมันอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะ ก็อย่าว่ากันเนาะ ตัวนี้พอเรามัดเนี่ยเราต้องดึงให้แน่นนะคะ ตัวนี้พยายามดึงให้แน่น แล้วมันจะบิดเกลียวของมันเองเลยนะคะ ตัวนี้เราอย่าฝืนนะคะ มันจะบิดเกลียวของมันเอง ส่วน ความยาวของตัวเกลียว ก็แล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่เราเลย ว่าเราจะใช้ความยาวประมาณเท่าไหร่กี่รอบนะคะ แต่ก็เวลาก่อนที่เราจะทำให้เรานับรอบด้วยนะคะ เพื่อที่ให้ตัวเกลียวของมันเนี่ย เท่ากันหรือว่าเสมอกันนะคะ ตัวนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ ไอ ดี ไลน์ ของเรานะคะ สำหรับท่านที่สนใจอยากเรียนออนไลน์นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ ขั้นตอนการ วัดเชือกนะคะ พันโครงไปจนถึง ลงน้ำยาเคลือบตะกร้าเลยนะคะ ก็ตัวนี้จะมีทั้งหมดอยู่เก้าขั้นตอน ท่านไหนที่สนใจเรียนออนไลน์ก็แอดไลน์มาก่อนนะคะ เข้ามาคุยเข้ามาสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะ ตัวนี้สำหรับค่าเรียนก็ไม่แพงค่ะ ถ้าเรียนทุกขั้นตอนเลยเนี่ย ตัวนี้ จะคอร์สละเก้าสิบเก้าบาทนะคะ แต่ถ้าเราจะเรียนเฉพาะตัวลายตัวตะกร้าเนี่ย ก็แอดไลน์มาคุยกันก่อนได้นะคะ ก็จะมีทั้งแต่งหูจับแต่งขอบนะคะ มีทั้งหมดเลย หรือว่าท่านไหนที่อยากได้ลายเองนะคะ ก็แอดไลน์มาคุยกันก่อนนะคะ ยังไงเราก็จะทำคลิปไว้ให้นะคะ ตอนนี้เราจะเรียนเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ตอนนี้เราจะส่งคลิปวิดีโอให้นะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยละกันนะคะสำหรับการเรียนออนไลน์ หรือว่าใครจะสอบถามเรื่องลายอื่นก็ได้เลยนะคะ อ่า ไม่อยากคุยผ่านคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปก็แอดไลน์มาคุยได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำนะคะ ตัวนี้เมื่อเรามัดเกลียว ได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้ว ตอนนี้เราก็จะจบที่การมัดปูนะคะ เชื่อมระหว่างเกลียวตัวที่หนึ่งตัวที่สองมามัดปูนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นการจบจบลายเพื่อที่จะเริ่มขึ้นลายของตัวตะกร้าต่อไปนะคะ ตัวนี้เราต้องมัดปูเพื่อจบก่อนนะคะ จบลายก่อน จากนั้นก็ขึ้นลายของตัวตะกร้าได้เลยสำหรับลายนี้ไม่ยากเลยนะคะ บิดเกลียวมันจะบิดของมันเองนะคะ และตอนนี้เวลาเราเริ่มฝั่งไหนเราก็ต้องเริ่มฝั่งนั้นตลอดนะคะ เราเริ่มฝั่งซ้ายเราก็ซ้ายไปตลอดนะคะ ตัวนี้ก็จะเหมือนการพันเกลียวตรงเสานะคะ ก็จะตรงเสาตรงหูจับตะกร้านะคะ ก็จะเป็นลักษณะนั้นเลย ถ้าเริ่มฝั่งซ้ายก็ซ้ายไปตลอด ถ้าเริ่มฝั่งขวาก็ขวาตลอดนะคะ ตอนนี้ทำตัวอย่างให้ดูสองตัวนะคะ ลายบิดเกลียว ไว้สำหรับแต่งก่อนขึ้นตัวตะกร้า ตัวลายตะกร้านะคะ ท้ายนี้ก็ขอฝากช่องด้วยนะคะ By Veerawan Channel นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อให้มันแจ้งเตือนเวลาเราลงคลิปนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เวลาทางช่องของเราลงคลิปให้ ท่านไหนไม่เข้าใจตรงไหนยังไง คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ